มื้อนี้อ่าสิพามาเลาะเบิ่งสวนครัวเนาะเป็นแนวใดอ่านี่ก็มังหุ่งอันนี้โอ้ยเป็นก็เป็นลายงาลายง่อยโพดปานขี้อึดบ่อนเป็น
ว้าว
เนาะเอออันนี้คือมังหุ่งแล้วก็เลาะบุป่าพาพี่น้องไปเบิ่งอ่ามะกล้วยบาดนี้เป็นแนวเลอมะกล้วยนี่
ว้าว
นี่มาบ่ได้ดกดอกหวีหนึ่งสองหวีแต่ละเครือก็พอได้กินอยู่มะกล้วยนี่ก็ปลูกเลาะแคมสวนมันต้นเนาะอันนี้มะกล้วยเพิ่นก็กกละเครือละสองหวีสามหวีสี่หวีห้าหวีก็ประมาณนี้ละปลูกพอได้กินเนาะอยู่ในนี้ก็นี่มีฮอดปีจักสิเอาไปกินกับพี่จังนี่เห็นอยู่หลายอยู่ก็ประมาณสิบเช้ากอกอกล้วยก็พอได้กินนี่ละบ่ได้ปลูกหลายปลูกพอได้กินฮอดยามนั้นเพิ่นก็บักลงมากินมักชุกมากหยังมันไปนี่ก็หลายอยู่ได้เนาะพอได้กินหั้นนะปลูกไว้กินบ่ได้ปลูกไว้ขายดอกนี่ก็แม่นนี่มะกล้วยอยู่บ่อนไกลๆเพิ่นค่อยเห็นบ่แม่นกกตาลนะนะกกมะฮุ่งเราเบิ่งแถวต่อไปนี่นี่ก็มะกล้วยนี่กำลังใหญ่อีกเดือนหนึ่งสองเดือนก็ได้กินมากสุกละนี่คือนี้ก็ดกอยู่เออมีหลายอยู่ได้ดีกว่าบ่ปลูกนี่พอดีพอดีคนมันต้นละกินเลย
Okay.
กินกล้วยสุกเลยคนมันต้นนี่มีหลายอยู่ได้นี่อยู่ในเพิ่นก็มีก่อไม้สังไผ่พร้อมหน่อไม้เลี้ยงน้องนำ
ว้าว
นี่คืนนี้ก็ผู้ใดจะกินมะกล้วยแล้วมาโลดเวลาคนมันต้นนี่นะให้แล้วล่ะผู้ละเครือผู้ละเครือแล้วล่ะโอ้ยหลายพวกบ่อย่างเนาะ